สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัจพรเงินบาทหมวยค่ะ ฉันนางสาวณัฐริกาหนูใจนัทค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็จะมาศึกษาผลิตภัณฑ์จากข้าวกันค่ะ เดี๋ยวตามป๊อปกับหลิวไปดูกันเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์จากข้าวที่ว่านี้คืออะไรค่ะ ตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรการโชติจริยากูลหลิวค่ะ
ดิฉันนางสาวพินยงเบญจพงศ์ป๊อปค่ะ
ขอบคุณทางหมวยและนัทมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านข้าวเม่าค่ะ เดี๋ยวไปสอบถามคุณป้ากันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าคะพวกเราอยากทราบว่าข้าวเนี่ยมาจากที่ไหนคะ
เอามาจากนาลูก จากสวนจากไร่จากนา
แล้วผลิตเนี่ยได้วันประมาณละเท่าไหร่คะ
วันละ100 กิโลลูก
100 กิโลเลย
ประมาณ100 กิโลเลยแหละค่ะ เพราะว่าตำครกใหญ่จากใหญ่กว่านี้ อันนี้ชุดเล็กๆเอามาทำสาธิตเฉย
แล้ววัตถุดิบที่สำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ๆก็มีข้าวเหนียวอ่อนลูกข้าวที่ยังไม่แก่จะเป็นข้าวเหนียวอ่อน เอานำมาคั่วก่อนคั่วแล้วก็มาตำ
อันนี้ที่ป้าทำนี่ป้าได้ส่งไปขายที่ไหนไหมคะ หรือว่าทำ
อ๋อแบบว่าป้าต้องไปตามงานป้าเป็นกลุ่ม ทั้งหมดมันมีอยู่31 คน แล้วขายที่อื่นไหมก็คือแยกกันไปขายของกลุ่ม เวลามีราชการส่วนราชการมาวัฒนาชุมชนอะไร มีพาณิชย์มีอะไรมีงานเข้ามาให้ไปช่วยป้าก็ต้องไปถ้าป้าไปไม่ได้ก็กลุ่มไปเวียนกันไปผลัดเปลี่ยนกันไปเดี๋ยวนี้ก็ยังขายอยู่เมืองทองธานีก็ยังขายอยู่ในงานโอท็อป ขายหลายที่ก็คือกลุ่มไม่พออะไรขาดเหลืออะไรก็ต้องช่วยกันมีอะไรก็ต้องส่งให้กันขาย
แล้วข้าวเม่าที่ป้าทำนี่มีกี่ชนิดนะคะ
ก็ทั้งหมดมันก็มีข้าวเม่าอบแห้ง แล้วก็ข้าวเม่าอบสมุนไพรเป็นข้าวเม่าหมี่ แล้วก็มีกายศาสตร์ข้าวเม่า แล้วมีข้าวเม่าคลุก ใส่มะพร้าวน้ำตาลแบบสูตรโบราณดั้งเดิมเรา
แล้วแบบไหนขายดีที่สุด
ตัวนี้นะลูกตัวใส่มะพร้าวน้ำตาลจะขายดีกว่าเพื่อนเลยตัวนั้นจะเป็นส่วนประกอบก็พอขายได้แต่ตัวนี้จะเป็นหลักๆ
บอกหลิวยืนออกมานิดหน่อย
แล้วป้าขายมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วลูก
เดินออกมา โอเค
จ้า
ป้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้ว
ป้ามาจากอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬจังหวัดใหม่
ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ
จ้า
หลังจากที่ได้ไปศึกษาวิธีการทำข้าวเม่ามาแล้วนะคะ ก็ทำให้เราได้รู้ว่า ข้าวที่มาจากนาข้าวนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปสีที่โรงสีข้าว เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่กินได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวเม่านะคะ ที่เราไปศึกษากันมาในวันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะ จากข้าวนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ข้าวเม่าเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ทำมาจากข้าวค่ะ เช่น ข้าวแตนนะคะ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดลำปาง
ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีก
มากมายนะคะ ที่ทำมาจากข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวนั้นคืออะไรค่ะ ค่ะ